สวัสดีครับผมคฑา ชินบัญชรครับกลับมาพบกับครอบครัวเอ็มไทยและก็ชาวราศีกันย์อีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนมกราคมเดือนนี้สวัสดีปีใหม่แล้วก็ Happy New Year ด้วยครับเดือนแรกของปีได้อิทธิพลของไพ่พระพิฆเนศถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับถ้ามีโอกาสสวดหลิโอมคเนศชัยนามนมัตโอมศรีคเนสายะนมัชชะโอมศรีคเนสายะนะมหาองค์การพินทุนาถังอุปมังพมโนจาอินโทพิเนโตมหาเทโวอหังวันธมิสพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังประสิทธิเมขอบารมีองค์พระพิฆเนศพระผู้ ให้แสงสว่าง ทางปัญญาพระผู้เป็นเอกอัครศิลปินพระผู้เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จได้โปรดดลบันดาลประทานความสำเร็จให้กับข้าพเจ้านะฮะแล้วก็อธิษฐานจิตสบายๆจะมาที่ตึกโมโนนี่เลยก็ได้ใกล้ๆดีนะฮะองค์พระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ถ้ามีโอกาสในวันที่1ถึง10นี้เป็นการเปลี่ยนงานเลื่อนตำแหน่งหรือขยับขยายงานและการลงทุนถือว่าเด่นมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับศิลปินศิลปะงานบันเทิงธุรกิจบริการอาหารเครื่องดื่ม รวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับวิศวกรสถาปนิกออกแบบตกแต่งภายในการก่อสร้างธุรกิจค้าวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและฮาร์ดแวร์ต่างๆเด่นมากรวมไปถึงเรื่องของอีคอมเมิร์ซออนไลน์และก็เทคโนโลยีต่างๆส่วนที่ต้องระวังคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเดินทางนะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานและที่ดินอาจจะมีเกณฑ์เลื่อนล่าช้าหรือไม่ได้อย่างที่คิดหรือคาดหวังไว้นะครับวันที่1 2 3 4จะมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการงานและการเงินแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็อารมณ์ทั้งของตัวเราแล้วก็กับคนรักด้วยวันที่7 8ต้องระวังเรื่องของหายส่วนวันที่90อันนี้บอกว่าจะมีโชคดีแล้วก็ใครที่โสดจะมีความรักเข้ามา11จนถึง20มกราคมชาวราศีกันย์ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินใช้จ่ายเงินเยอะหน่อยแต่เงินเข้ามากก็ออกมากนะฮะแต่ว่าไม่ถือว่าแย่คือเรียกว่ามีสภาพคล่องไม่เหลือเก็บเท่านั้นเองนะฮะก็จัดการการเงินให้ดีนะครับในวันที่17มกราคมถือว่าเป็นวันอมาวสีหรือวันพระจันทร์ใหม่นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ แบ่งเงิน2ส่วนส่วนหนึ่งไว้ใช้ส่วนหนึ่งเก็บให้เต็มกระเป๋าจัดเรียงเงินให้ดีทำความสะอาดกระเป๋าให้เรียบร้อยกระเป๋าสตางค์ที่ดีควรที่จะมีสีแดงสีส้มสีอิฐและก็สีม่วงด้วยนะครับที่จะใช้สีเหลือง ยังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นปีละกาธาตุไฟอยู่ส่วนปีจอธาตุดินนั้นกระเป๋าสตางค์ที่ดี ควรจะใช้ สีม่วงสีแดงสีส้มเนื่องจากว่าไปเอาพลังของดาวบินก้าวม่วงมาใช้หากใช้กระเป๋าสตางค์สีเหลืองหรือจัดวางดอกไม้สีเหลืองอาจจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภได้เพราะเป็นคู่ธาตุดินนะฮะเราก็ต้องใช้ก้าวม่วงดาวบินก้าวม่วงนี่เป็นคู่ธาตุไฟไฟกำเนิดดินส่งให้ดินอุ่นแล้วก็มีพลังนะเพราะคู่ผ้าเหลืองธาตุดินนี่จะส่งผลเรื่องของสุขภาพแน่นอนอันนี้อาจารย์ก็ฝากบอกไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนกระเป๋าตังค์รับปีใหม่ก็แดงส้มอิฐม่วงนะฮะก็ต้องระมัดระวังหน่อยสำหรับกระเป๋าตังค์สีเหลืองซึ่งเป็นสีธาตุดินส่วนสีทองสีขาวไม่เป็นไรเพราะเป็นสีธาตุทองนะฮะ เดือนนี้ชาวราศีกันโชคดีมากในวันที่ 17 จนถึง 20 นอกจากขอพร พระจันทร์คือวันอมาวสีแล้วนะฮะให้มีเงินเต็มกระเป๋าให้มีความสุขสงบร่มเย็นให้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์โอมจันทราสสิปภานะมาหานะครับก็ จะมีเกณฑ์โชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินรวมไปถึงการเริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของงานด้วย 21 ถึง 31 มกราอันนี้เด่นในเรื่องของความรักแต่ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาคดีความนะฮะและในช่วงนี้นะครับจะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมโดยไม่คาดฝันหรือหมายถึงคนรักเก่ารีเทิร์นก็ได้ 25 จนถึง 31 มกราคมงานที่เกี่ยวข้องกับงานบันเทิงธุรกิจที่เกี่ยวกับบริการงานด้านต่างประเทศและธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเด่นเป็นพิเศษครับ ช่วงเวลานี้นะครับจัดงานเที่ยวเมืองไทยนะครับเป็นเทศกาลเที่ยวเมืองไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่สวนลุมพินีถ้ามีโอกาสนะครับก็เรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านครอบครัวเอ็มไทยนะฮะไปพบกันได้นะครับในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะครับไปดูกันนะครับว่าเที่ยวไทยรับพร 12 ราศีชีวิตดีแน่นอนมีราศีไหนต้องไปเที่ยวไหนแล้วไปสวดมนต์บทไหนแล้วไปทิศไหนกันบ้างนะครับขอบคุณการท่องเที่ยวประเทศไทยและท่านรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวประเทศไทยท่านนพดลภาคพรตด้วยนะครับและวันที่ 31 มกราคมนี้ยังเป็นวันพิเศษอีก1วันนะครับถ้ามีโอกาสอยากให้ชาวราศีกันได้กราบขอพรองค์พระอุปคุตเถระนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระอรหันต์ที่มีโชคลาภมีอำนาจบารมีแล้วก็มั่งมีสีสุขนะครับมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ตามความเชื่อของชาวล้านนานะครับพระอุปคุตจะขึ้นจากน้ำมารับบาตรใครได้ใส่บาตรองค์พระอุปคุตก็ถือกันว่าจะโชคดีมีความสุขอุดมสมบูรณ์ไปตลอดนะครับซึ่งวันเพ็ญพุธหรือขึ้น15ค่ำวันพุธไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับจะไปที่วัดพระอุปคุตจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าที่วัดท่าไม้นะครับหลวงพี่อุเทนที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับหรือว่าวัดพระอุปคุต ที่ประดิษฐานอยู่ทั่วประเทศไทยก็ได้นะครับอย่าลืมสวดคาถา บูชาพระอุปคุตคาถาขอโชคลาภพระอุปคุตและคาถาพระอุปคุตผูกมารด้วย ถ้าหาไม่ได้นะครับ ติดตามได้ใน M ไทยใน ซีมีแล้วก็ใน hololive.com หรือว่าในหนังสือพยากรณ์ชะตาชีวิตปี 2561 นะครับ ซึ่งจะมีรูปภาพองค์พระอุปคุตนะครับ แล้วก็พระคาถาสำหรับสวดบูชาด้วยนะครับ แล้วก็ในวันนั้นถ้ามีโอกาส อาจจะอัญเชิญองค์พระอุปคุตมาไว้กลางแจ้งนะครับ แล้วก็ถวายด้วยข้าวสุกแล้วก็น้ำนะครับข้าวสวยสุกแล้วก็น้ำนะฮะอธิษฐานจิตสบายๆนะครับ ก็ขอบารมีองค์พระอุปคุตให้ชาวราศีกันทุกท่านรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขด้วยนะครับ เดือนหน้าเราพบกันเดือนนี้สุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชร สวัสดีครับ
โจสันสวัสดีครับผมคฑาชินบัญชรสินแสหว่องตักสี่พาคุณผู้ชมทุกท่านมากราบสักการะองค์เทพเยโหลผู้เฒ่าจันทา หญิงสาวและชายหนุ่มคู่หนึ่งครองรักกันมา และหญิงสาวได้ตายไปและไปเกิดเป็นพระจันทร์ ชายหนุ่มผู้นั้นได้อธิษฐานจิตนะครับแล้วปฏิบัติธรรมจนเง็กเซียนฮ่องเต้ มีความรู้สึกสงสารจึงประทานพรและยกองค์ผู้เฒ่าองค์นี้ขึ้นไปเป็นผู้เฒ่าจันทราอยู่กับคู่รัก ที่บนพระจันทร์ตราบชั่วฟ้าดินสลายครับและนี่คือตำนานของผู้เฒ่าเย่โหลหรือผู้เฒ่าหยุดโหลที่อยู่ด้านหลังของตัวผมเองนะครับชาวฮ่องกงนิยมมากราบขอพรกับเทพเย่โหลหรือผู้เฒ่าจันทราเกี่ยวกับความรักแต่มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนั่นก็คือจะต้องทำมืออธิษฐานจิตขอพรด้วยนะครับนิ้วนางกับนิ้วโป้งติดกันนิ้วชี้กับนิ้วกลางติดกันแล้วก็มีด้ายแดงอยู่นะครับนิ้วก้อยสอดประสานไว้ด้านในนะครับ แล้วก็มีด้ายแดงอยู่นะครับเอาล่ะ สอดประสานไว้อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็อธิษฐานจิตขอพรนะครับโอมจันทาสสิปภานะมาหาโอมจันทาสสิปภานะมาหาโอมจันทราสสิปภานะมาหาขอบารมีแห่งผู้เฒ่าจันทราองค์เทพจันทราผู้ให้แสงสว่างในยามราตรีผู้ให้ความสุขสงบร่มเย็นผู้ประทานความรักและความอุดมสมบูรณ์ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองด้วยครับเขมชาติเป็นสอนคดัญชรแห่งเต็กเฮียงหวังเต๋อเสียน มีความรักที่มีความสุขสงบร่มเย็น มีความรักที่มีความซื่อสัตย์
มีความรักที่มีความซื่อสัตย์
และมีครอบครัวที่อบอุ่น อุดมสมบูรณ์ ดุจดังผู้เฒ่าจันทรา
ดุจดังผู้เฒ่า
ดุจดังแสงจันทร์วันเพ็ญ
ดุจดังแสงจันทร์
โอมจันทรา โจสันสวัสดีครับผมคฑาชินบัญชรสินแสว่องตักสี่พาคุณผู้ชมทุกท่านมากราบสักการะองค์เทพเยโหลผู้เฒ่าจันทรา หญิงสาวและชายหนุ่มคู่หนึ่งครองรักกันมา และหญิงสาวได้ตายไปและไปเกิดเป็นพระจันทร์ ชายหนุ่มผู้นั้นได้อธิษฐานจิตนะครับแล้วปฏิบัติธรรมจนเง็กเซียนฮ่องเต้ มีความรู้สึกสงสารจึงประทานพรและยกองค์ผู้เฒ่าองค์นี้ขึ้นไปเป็นผู้เฒ่าจันทราอยู่กับคู่รัก ที่บนพระจันทร์ตราบชั่วฟ้าดินสลายครับและนี่คือตำนานของผู้เฒ่าเย่โหลหรือผู้เฒ่าหยุดโหลที่อยู่ด้านหลังของตัวผมเองนะครับชาวฮ่องกงนิยมมากราบขอพรกับเทพเย่โหลหรือผู้เฒ่าจันทราเกี่ยวกับความรักแต่มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนั่นก็คือจะต้องทำมืออธิษฐานจิตขอพรด้วยนะครับนิ้วนางกับนิ้วโป้งติดกันนิ้วชี้กับนิ้วกลางติดกันแล้วก็มีด้ายแดงอยู่นะครับนิ้วก้อยสอดประสานไว้ด้านในนะครับ แล้วก็มีด้ายแดงอยู่นะครับเอาล่ะ สอดประสานไว้อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วก็อธิษฐานจิตขอพรนะครับโอมจันทาสสิปภานะมาหาโอมจันทาสสิปภานะมาหาโอมจันทราสสิปภานะมาหาขอบารมีแห่งผู้เฒ่าจันทราองค์เทพจันทราผู้ให้แสงสว่างในยามราตรีผู้ให้ความสุขสงบร่มเย็นผู้ประทานความรักและความอุดมสมบูรณ์ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองด้วยครับเขมชาติเป็นสอนคดันชรเหงเต็กเฮียงหวังเต๋อเสียน มีความรักที่มีความสุขสงบร่มเย็น มีความรักที่มีความซื่อสัตย์
มีความรักที่มีความซื่อสัตย์
และมีครอบครัวที่อบอุ่น อุดมสมบูรณ์ ดุจดังผู้เฒ่าจันทรา
ดุจดังผู้เฒ่า
ดุจดังแสงจันทร์วันเพ็ญ
ดุจดังแสงจันทร์
โอมจันทรา